เธอ
ฮะ
ทำไมแม่ผัวฉันซื้อบ้านอยู่ไกลยังเลยอ่ะมาปล่อยเช่าแถวนี้แล้วให้กูมาเก็บค่าเช่ามาตั้งไกลแดดก็ร้อนมาทำไมแถวนี้เนี่ยตลาดพระปิ่นสามเนี่ยมาเก็บค่าเช่าไกลไปปะ
อ่า อืม อ้าว เราแวะพักผ่อน
พักผ่อนเลยล่ะร้อนจะตายห่าแม่ได้ข่าวว่าเจ้าของร้านซีรั่มที่เขาชื่อว่าบลิงเนี่ยมันดีอ่ะสวยจบครบที่บลิงเนี่ยกูก็ไม่รู้ยังไงแต่แม่ผัวกูทำไมมาซื้อบ้านไกลจังเนี่ยอยู่รอดได้เพราะอะไรเก็บค่าเช่าเหรอเปล่าเป็นเจ้าหนี้ <laughs> เธอรู้ไหมตั้งแต่โควิดเนี่ยฉันไม่ได้ทำเล็บเลยนะ
แล้วทำไมไม่ทำล่ะงกเหรอไม่มีปัญญาจ้างคนอื่นเหรอ
ใช่ <laughs> ร้านนี้ไงที่เขาบอกว่าสวยครบจบที่บริงราคาเริ่มต้น100 บาทนะคะแผงนี้หรือเปล่าเนี่ยเริ่มต้น100 บาท
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อสรุปเตี่ยมาซื้อบ้านแถวนี้เพราะอะไรมาส่องพระ <laughs> มันเป็นร้านอะไรอะขายซีรั่มแต่ทำไมมันมี before after อะเราอยู่ในตลาดแน่เนี่ยไม่ใช่คลินิกศัลยกรรมเหมือนที่เนี่ยไปถามเขาดีกว่าดอกจะได้รู้เรื่องรู้ราวไปเลยจะได้ไม่ต้องสงสัยไปถามดีกว่า เข้ามาดูข้างในตอนนี้เราอยู่กับพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่นางหนูอยากฟังเพลงมากเลยอะค่ะ
พยายามเก็บเสียงเอาไว้ค่ะ
อ๋อใช่ไหมคะแหบนะคะอยากได้เพลงปริญญาใจอะค่ะ
ค่ะ
ได้ฮักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา ใช่ปะใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ปฏิเสธด้วยสวัสดีค่ะคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นี่นี่เป็นคลินิกศัลยกรรมหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะแต่
แล้วทำไมมีรูป before after อะคะ
เอ้าเรามีอะไรที่ดีกว่าที่จะทำศัลยกรรมไงคะ
เหรอคะทำอะไรอะคะ
คือเราไม่จำเป็นต้องเจ็บตัวค่ะ
อ๋อไม่ต้องเจ็บตัว
ไม่ จำเป็นไม่จำเป็นสวยได้โดยไม่ต้อง
อุ้ยแต่ทำแล้วเจ็บปีไหมคะ
อันนี้แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่นะคะที่เรามาที่นี่เนี่ยอยู่ในมาตรการที่ปลอดภัยจากโควิดอย่างแน่นอนเพราะว่า antigen test เนี่ยเขาก็ตรวจกันมาแล้วและที่สำคัญค่ะก่อนที่จะเข้าร้านนี้ได้เนี่ยแม่ค้าเนี่ยให้นั่งกักตัวอยู่ข้างนอก14 วันถ้ามึงยังไม่เป็นอะไรเนี่ยค่อยเข้าร้านนะคะอุ้ยมีทำเล็บได้ด้วยเหรอที่ดูดน้ำสวยจังเลยอ่ะอันนั้นขายไหมคะ
อันนั้นสั่งได้
อืม
นี่เขามีทำเล็บด้วยดูเล็บเล็บเล็บอีดอกเล็บสวยมากอ่ะเทียบกับหน้าสิโอ้โหอีดอกเล็บสวยกว่าหน้าอีกค่ะ <laughs> นะคะว่าช่วงนี้เนี่ยใส่แมสไม่ต้องแต่งหน้ามาเจอกับพี่นางต่อนะคะพี่นางจริงๆแล้วเนี่ยก็ชื่อว่าพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบขาที่นี่เขาทำอะไรบ้างอะคะสวยจบครบในหนึ่งเดียวเนี่ย
ที่นี่นะ มีผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิว
อ๋อมาถึงขายของเลยเหรอคะ
ถูกค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเปิดร้านทำอะไรเราต้องขายของถูกไหมคะ
อ๋อเราขายของก่อนเลยเดี๋ยวนะถามก่อนพี่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ แต่ 54
54
เอ๊ะเราพูดไปนี่คือจะเชื่อเราไหมเนี่ยว่าเรา54อาจจะแบบแก่กว่านี้อะไรอย่างนี้
โอ้ยพี่เจี๊ยบหน้าตึงกว่าหนูอีกอะ
เออพูดบอกง่าย
อีดอกหมอโทนี่ต้องเข้าแล้วล่ะ อุ้ยตายแล้วพี่เจี๊ยบ54มีผัวมาแล้วกี่คนคะ
เอาคนปัจจุบันดีกว่า
เอาคนปัจจุบันบอกเอาคนปัจจุบันเจนขนลุกมากเลยค่ะคือแบบว่าพี่เจี๊ยบอายุ54แต่เป๊ะมากทั้งหุ่นทั้งหน้าเป๊ะมากเดี๋ยวพี่เจี๊ยบมีอะไรขายบ้างที่รู้ๆเนี่ยทำเล็บเนี่ย
นอกจากทำเล็บเราจะมีอุปกรณ์อย่างที่มาดามขายเรามีหมดทุกอย่างค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยถามว่า MadamPam คะอยากได้แบบของ MadamPam มากเลยเนี่ยกูไม่ใช่พิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะมาซื้อร้านพี่เจี๊ยบนะคะที่ตลาดอะไรนะพี่เจี๊ยบ
ตลาดพระปิ่นสามค่ะบางใหญ่
ตลาดพระปิ่น 3ย้ำเรื่อยๆเพราะอะไรกูลืม
ที่มากกว่าผลิตภัณฑ์ของ MadamPam ก็คือ
ค่ะ
เซรั่มยกกระชับผิวหน้าแล้วก็แก้ไขรูปหน้าที่ผิดเพี้ยน
เหรอคะ
54 เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะอยู่อย่างนี้ได้ตลอดนะคะ มันต้องมีการบำรุง
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายเราออกกำลังกายเราสามารถที่จะควบคุมมันได้ แต่ผิวหน้ายังไงมันก็แพ้แรงโน้มถ่วงของโลกถูกไหมคะ ผิดไหม
เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์แล้วหนึ่ง
สายวิทย์ค่ะจบสายวิทย์มา
จบสายวิทย์มานะคะแต่จบมาแล้วก็หาผัวรวยแล้วก็ผัวเลี้ยงนะคะพอเราโบท็อกมาแล้วเนี่ยเราโอเคนะแต่ช่วงคอเนี่ยแพมไม่ค่อยได้ทำอะไรไงแพมทาทั้งคอเลยแล้วก็ทาถึงหน้าอก
ใช่ ค่ะ แล้วคุณ
ดูสิคุณวิทย์ตึงไหม
อืมเกิดอารมณ์ทางเพศเลยจ้ะ
น่ะ แหมร่องนมเป็นเหตุอีกแล้ว <laughs> แล้วไงต่อครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะเดี๋ยวคุณหมอโทนี่จะมางอนพี่เจี๊ยบสิเพราะว่า
เอาก็จ้างหัวหมอโทนี่สิคะใครจ่ายตังค์คนนั้นหนูโอเคค่ะเงินซื้อมาได้ค่ะ
ใช่ไหมมันก็เป็นการชะลอที่เราจะไม่ต้องไปหาหมอบ่อยๆคงความยกกระชับไว้เราก็ใช้เซรั่มของเราตัวนี้
คงความกระชับ มีหน้าตึงกว่าหูอีก
โอ้ใช่ไหม
ไป
ฮะ
ยืนข้างๆเทียบสิ
ทุกอย่าง
ไปยืนข้างๆเทียบ
อยากรู้ว่า54กับ38 39
39 โอ้โหดู
อือหือ
หน่อยว่ะ
<laughs>
หมอคะขอเพิ่มเป็น3ขวดนะคะ ดูดิพี่เจี๊ยบคือแบบว่าอลังการมากแล้วปกติพี่เจี๊ยบอยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศคะ
บินไปบินมาเป็นนางมโนราค่ะ
โอ้บินไปบินมาเป็นนางมโนราดีนะไม่บอกเป็นนกเอี้ยง <laughs> รายได้หลักของร้านนี้นะคะเอามาจ่ายค่าอะไรรู้ปะ
ค่าอะไรจ๊ะ
ค่าไฟ
<laughs>
ค่าไฟเปิดตู้อันนี้กับเครื่องหมุนอันนี้เนี่ยแหละครีมเซรั่มเนี่ยวางอยู่เฉยๆจ่ายค่าอะไรค่าหมุนนะคะก็ร้านนี้ก็ถือเคสให้หมุนเวียนดูนี่อันนี้สบู่เนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ใช่เอาล้างหน้านะคะ
ล้างอะไรครับ
เอาไว้อม
<laughs>
<laughs> มันอมยิ้มอันนี้เนี่ยล้างหน้ากับอมไหนได้ผลมากกว่าคะพี่เจี๊ยบ
อมน่าจะดีกว่านะคะ
อมน่าจะดีกว่าใช่ไหมคะแหมแม่ค้าร้านนี้เนี่ยถนัดอมนี่ แล้วทำไมชื่อว่าบริง23ล่ะคะเหมือนน้องเฟิร์น28หรือเปล่า
บลิงเหรอคะบลิงก็คือความงาม
บริงก็คือความงาม
23 นี่คือปีเกิดพี่
อ๋อพี่เกิดที่เกิด23
ใช่
42แล้วกูเกิด26 อีดอกหน้าแก่มากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะ
570 บาทค่ะ
570 บาท เจนขนลุกไปหมดแล้วค่ะ ไม่ถึงพันก็หน้าตึงได้
นี่ ในใจคิดว่าขวดละ1,500เลยแล้วเนี่ย
ใช่ เพราะว่าอะไรค่าการตลาดอะไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวค่าอะไรจ๊ะ
ค่าไฟ
<laughs>
<laughs> เรายังยืนหยัดเหมือนเดิมว่าค่าไฟขวดนึงอะใช้ได้เป็นเดือนทานิดเดียวเนี่ยแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการทดสอบด้วยนะ นวดหน้ามันจะขึ้นจริงหรือเปล่า เราเห็นไงในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยเอ้ยนวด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 เดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นบางทีเนี่ยตบอีดอกหน้าช้ำหมดแล้วนะคะ ที่ขึ้นเพราะอะไรบวม <laughs> แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะมีผลิตภัณฑ์บลิงเหมือนกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นโบท็อกที่ช่วยเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากแม่ผัวไงแม่ผัวเครียดไงอีดอกแพ้หวยเนี่ยหน้าเหี่ยวหมดแล้วนะคะ
ดีจ้ะ
ช่วงนี้ก็ไม่ได้พาหาหมอโทนี่ เดี๋ยวเราจะจัดการกันเลยค่ะ ลากแม่ค้าแถวนี้มาเนี่ยแหละ เรามาอยู่กับ case study อาจารย์ใหญ่ของเรานะคะ นั่นก็คือ <laughs> แม่พวงนั่นเองนะคะ คุณแม่พวงเนี่ยขายของอยู่ในตลาดเหรอคะ
ที่ร้านก๋วยจั๊บญวนเมืองอุบลนะคะ
อ๋อก๋วยจั๊บยวนเมืองอุบล แต่จริงๆแล้วเนี่ยป้าพวงเนี่ยเป็นคนสกลนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยไปมีผัวที่อุบล ใช่ไหมคะ เลยมาขาย
อุบลโดยตรงค่ะ
อ๋ออุบลโดยตรงหนูเข้าใจผิด เดี๋ยวเราจะมานวดหน้าป้าพวงกันเลย ซึ่งลวกก๋วยจั๊บยวนเนี่ยจนหน้าย้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า <laughs> นี่ทำไมเขาต้องเขียนว่าปิ่มซีโฟรู้เปล่า
ทำไมจ๊ะ
เพ <coughs> ราะใช้ครีมเนี่ยบลิง23 ใช้แล้วหน้าตึงหน้าเปลี่ยน คนจำไม่ได้ว่าเป็นพี่ปิ่มซีโฟ ก็เลยต้องเขียนไว้ด้วยว่าพี่ปิ่มซีโฟนะคะ พี่ปิ่มซีโฟไปใช้แล้วรีวิว ตึงยันยี บอกไว้เลย ตอนนี้นะคะเราอยู่กับโฟกัสทีวีพูหรือโบกัสซุปตานั่นเอง ดูนะคะ หน้าใสมากอีดอกไม่รู้กี่แอปเนี่ย <laughs> แต่จริงๆแล้วไปเจอตัวจริงแล้วหน้าตึงนะ นางหน้าตึงมากนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับป้าพวง ซึ่งงงมากว่าป้าพวงนั่งยิ้มแบบสวยมากนะคะ แบบ feel แบบแอนชิลีนมาเองเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาขายต่างประเทศมีประเทศอะไรบ้างนะคะ มีไทย
อิตาลี
อิตาลี แล้วก็ลาว มาเลเซียออสเตรเลีย
ออส แล้วก็อเมริกา
อีดอก
บาเรน
มีผัวกันทุกประเทศเลยเหรอคะ เจ้าของร้านนี่มีผัวคนละประเทศนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของอิตาลีใช้แพ็กเกจตัวนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ของข้างในเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
กันค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่ากูว่าแพงกว่าขวดอื่น <laughs> ถ้าทำกล่องใหญ่กูว่าแพง <laughs> เพราะอะไรเปลืองนะคะ ก็เลยประหยัดแพ็กเกจให้มันเล็กลง แต่ข้างในเปิดมาเนี่ยมีอยู่เท่านี้นะคะ กระดาษที่อิตาลีไงแพง แต่แถวเนี้ยถูกนะคะ เลยเอามาป้าพวงพร้อมไหมคะที่จะรีวิว
ไม้ไผ่
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออาจารย์บิวค่ะสวัสดี
ชื่ออาจารย์วิวนะคะซึ่ง
บิวบิวบอใบไม้
บิวซึ่งอยู่ประจำร้าน
ใช่ค่ะ
ตอนแรกกูคิดว่าแขกมาทำเล็บ <laughs> คือในร้านไม่มีคนเลย
ค่ะ
นั่งทำอยู่คนเดียวว่าง ถึงยังไงก็จ้างอีลูกน้องแล้วนะคะ ก็เลยมาทำ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้ในเน้น การยกกระชับนะคะ ก็คือผิวหน้าที่หย่อนคล้อยนะคะคืออายุเยอะๆอย่างเงี้ย
ค่ะ หย่อนคล้อย
ก็สามารถยกกระชับได้
ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าโบท็อกเนี่ยปกติเนี่ยมันจะเห็นผลเร็วกว่าใช่ไหมแต่ว่าบางคนเนี่ยมีข้อแม้ก็คือมีข้อจำกัดไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งหรือว่าป่วยเป็นโรคต่างๆที่แบบว่าลิ่มเลือดเลือดแบบอะไรอย่างเงี้ยฉีดโบท็อกไม่ได้ก็อยากสวยอะนะผู้หญิงเนาะด้วยข้อแม้บางประการเนี่ยทำให้แบบว่าไม่สามารถทำโบท็อกได้แต่วันนี้ทำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้คือป้าเนี่ยจุดประสงค์เนี่ยไม่ใช่ว่าอยากฉีดโบท็อกนะคะอยากมีผัว
แล้วที่สำคัญเลย ค่ะ
นะคะ
ของเราก็เก็บตกศัลยกรรมได้เหมือนกันนะคะ
เก็บตกศัลยกรรมได
ใช่เราก็สามารถใช้บลิงของเรานะคะ
้
หยดเข้าไปแค่หยดเดียวแค่นั้นเอง แล้วเราใช้วิธีการยกกระชับ
ค่ะ
โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใช้มือของเรานี่ค่ะ ทาแล้วก็ลูดขึ้นได้เลย
ใช่ค่ะซึ่งหลายคนถามว่าต้องทาแนวตั้งหรือทาแนวนอนคะ
ค่ะ
<laughs> ตอนแรกจะให้นอนแล้วก็ไม่ได้ไงกลัวป้าพวงนอนสบายเกินให้นั่งนวดนะคะเพื่อที่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เอาไปทำเองที่บ้านได้ด้วย
เดี๋ยว ค่ะ ก่อนที่เราจะยกกระชับเนี่ยคือเราต้องเตรียมผิวหน้าก่อน
ค่ะ เตรียมผิวหน้า
ใช่เราก็จะมี product ตัวในส่วนของโทนเนอร์นะคะ
แล้วทำจุดปั๊มไว้ทำไมล่ะคะปุยบิดขนาดนี้เนี่ย
ของเราจะเป็น โทนเนอร์เปลือกมังคุดจะให้ดูนะคะ ของเราจะไม่มีสารแปลกปลอมนะคะ ตัวนี้ไม่มีปรอทไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีแอลกอฮอล์ของเรากินได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ <laughs> เรียกรถโรงพยาบาลรอเลยนะ <laughs>
อันดับแรกเลยผิวจะต้องสะอาดก่อนทีนี้
ถ้าสกปรกไม่ได้ใช่ไหมคะเพิ่งลวกเส้นก๋วยจั๊บมาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ใช่ ไม่ได้ค่ะ
เช็ดข้างเดียว ดำเลยนะคะนี่ขนาดหน้ายังดำขนาดนี้ถ้าเช็ดกีนี่จะดำขนาดไหน
อุ้ย แรง เราจะมีนางเอกอยู่ตัวหนึ่ง
นางเอกคือ
บลิงจะเป็นตัว 2 in 1 นะคะ เป็นทั้งครีม
ค่ะ
cleansing นะคะ แล้วก็ตัวมาสก์หน้าขายดีมากนะคะ
อันนี้กินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ลองไหมคะ
เอาแตะใต้ลิ้น <laughs> ชวนกูกินหมดเลยไม่อันตรายจะกินได้ค่ะไม่ตายค่ะแต่เข้าโรงพยาบาล
อันนี้เราใช้ทั้งปากกาธรรมดาเนาะตัวนี้ใครๆก็รู้ว่าปากกาเคมีเนี่ย
ปากกาเคมี
มันจะล้างออกยากมากนะคะ
นี่คุณวิทย์หยิบกระเป๋าฉันมาหน่อยซีแล้วให้พี่ก็เขียนว่าปลอมแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้ว
ดูนะคะ อุ้ย เอาจริงเหรอคะ
ตอแหลค่ะ <laughs> ให้เขียนว่าปลอมแล้วให้เช็ดให้ดูถ้ามันเช็ดออกจริง
ดูนะคะเนี่ยค่ะ ประสิทธิภาพของเราเนาะ เห็นไหมคะมันเกลี้ยงเลย
โอ้เกลี้ยงเลยนะคะ
เออแป๊ะ
เช็ดออกเกลี้ยงเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ผสมแอลกอฮอล์แต่สามารถเอาออกได้
ใช่ ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนพี่ขายแอมเวย์หรือเปล่าคะสาธิตเก่งขนาดนี้เนี่ย
เด็กก็ใช้ได้ คุณแม่ขายเวตั้งแต่ตอนพี่ยัง10 เดือนนะคะ ใช่ค่ะ
ความจริงเปิดเผยแล้วนะคะ
นี่ตกลงมาบลิงหรือมาแอมเวย์คะ
แน่จริงล้างเล็บเลยสิคะ
อุ้ย
อ๋อค่ะสะอาดเลยนะคะ
ค่ะแล้วลองจับนะคะ สัมผัสตรงนี้ดู
เออนิ่มมากเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วดูที่ไม่ได้ทา
โอ้ยอีดอกมันหนังไก่เลย เฮ้ยมันต่างกันมากจริงๆนะคะท่านผู้ชมอันนี้คือนิ่มเลยนะแล้วอันนี้เหมือนหนังไก่เลยสากมากนี่เหมือนจับหัวแม่ตีนเลย
คุณ เลย อุ้ย อุ้ย
นะคะแต่ตรงนี้นี่คือนิ่มมากเหมือนจับตูดเด็กหลังทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราใช้ตัวเซรั่มมังคุด
ตัวเซรั่มมังคุดค่ะ
กับ
ตัว cleansing
cleansing นะคะ ใช้เยอะไหมคะคุณพี่
จริงๆใช้นิดเดียวก็ได้ค่ะ
ใช้นิดเดียวก็ได้
ใช่แต่ถ้าว่า
เพราะหน้าป้าพวงเล็กหรือว่าขี้เหนียวคะ
ไม่ใช่ค่ะก็คือประสิทธิภาพของมันเซรั่มของเรามันเป็นเซรั่มที่มันมีความยืดหยุ่นสูงมาก
ค่ะทำมาจากยางพาราเหรอคะ
พอทาลงไปปุ๊บ ไม่ใช่ค่ะ
บลิง23นะคะ กอดเข้าไป
เดี๋ยวเพิ่มอีกหยดหนึ่ง
ขี้เหนียวนั้นเนี่ยจะหมดขวดแล้วเนี่ย
เกือบหมดขวดแล้วค่ะ
<laughs> คุณวิทย์คะ
หืม
เวลาทานะ
ทำไมต้องเอานิ้วหัวแม่ตีนมาเขี่ยจิ๋มท่านตลอดเลยคะ
ไม่มีที่ยืน
อ๋อไม่มีที่ยืนที่เรามานั่งตรงนี้เนี่ยคือแบบว่าทาแล้วเนี่ยเป็นเจ้านางเลยน่าจะใสน่าจะบลิงนะคะ
ตัวนี้ คือรูดธรรมดาเองค่ะไม่ต้องใช้เครื่องนะคะ
ไม่ต้องใช้เครื่องใช่ไหมคะแต่ป้านั่งคอเอียงแล้วค่ะ
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
รูดจนนั่งคอเอียงเลยค่ะเอารูดต่อค่ะตอนนี้นะคะเราใช้เซรั่มบลิงนะคะทาไปบนใบหน้า
ตรงที่เป็นริ้วรอยนะคะใช่ค่ะคือตบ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 ไปก่อนเลยแล้วก็ลูดขึ้นตามลายของกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
พอประมาณใช่ไหมคะ แล้วทำไมป้าต้องตกใจด้วยล่ะคะเวลาจับหน้าเนี่ยค่ะ
เย็นใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เย็นค่ะโอ้เล็บจิก อันนี้คือรูดนะคะ
สายตาตัดเล็บสั้นแล้วนะ
บางทีเนี่ยเราจะเห็นในเทคนิคคือตบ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 จนเขียวจนช้ำนะคะแต่อันนี้เนี่ย
ใช่ อันนี้ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องตบนะคะแค่รูด
ค่ะ ทีนี้ใต้ตาที่เป็นริ้วรอยนะคะเราก็แตะๆแล้วก็ลูด
ค่ะ
ตามลายกล้ามเนื้อของตาได้เลยค่ะ
ซึ่งใช้หัวแม่มือได้อย่างเดียวใช่ไหมคะหัวแม่ตีนห้ามนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเราจะมีเทคนิคการ
หัวแม่ตีนไว้ใช้กับหน้าเมียผมครับพูดเยอะเหลือเกิน
<laughs> อ๋อมีการรูดขึ้นอย่างนี้ด้วย
อืม
ใช่ค่ะรูดกล้ามเนื้อตรงจมูกไขมันและกล้ามเนื้อสามารถเคลื่อนย้ายได้ แล้วตรงหัวตานะคะตรงนี้มันจะบ่งบอก
ย้ายที่ได้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะตรงนี้หัวตามันบ่งบอกถึงอายุนะคะ
ค่ะคุณครูด่าป้าว่าแก่เหรอคะ
ใช้บลิงเลย ไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะ มีบางอาจเปลือกตานะคะ
ค่ะ
เปลือกตาแล้วก็ลูดขึ้นได้อีกใช่
เพราะเปลือกตาเนี่ยมันมีปัญหาหนักมากนะคะเวลาแพมแต่งหน้าให้ผู้ใหญ่เนี่ยกล้ามเนื้อของผู้ใหญ่อ่ะมันตกแล้วก็มันย่อนบอกใครยี่แปรงแค่นั้นน่ะเนื้อมันตามแปรงไปเลยนะคะยุ่ยหมดเลยนะคะ
จะปลกลงมา ลุย
ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยได้เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะช่วยทำให้หางตานะคะไม่ตกตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้ครีมบลิงของเรานะคะยกกระชับได้
ค่ะ นี่ป้าง้างมือจะตบแล้วนะคะ
แสบตาเข้าตาเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเช็ดให้
อันนี้นะคะใช้เทคนิคการรูดและการทาซีรั่มจริงๆโดยไม่ใช้ stand-in หน้าตึงเลยนะคะ
ริ้วรอยใต้ตาอะไรหายหมดเลย
ดูตรงหัวตานะคะ
โอ้เป็นท่านจังกุงสูงสุดเลยค่ะ
คุณแพมเห็นหัวตาไหมคะ ดูริ้วรอยตรงนี้หายไปแต่ดูริ้วรอยตรงนี้สิคะเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเต็ม
ริ้วรอยยังเป็นเส้นเส้นริ้วๆอยู่เลยทีนี้
อันนี้คือข้างที่ยังไม่รูดข้างนี้คือรูดแล้ว
เออ
แล้วดูถุงน้ำใต้ตานะคะ ถุงน้ำตรงนี้จะเล็กลง
มันจะเล็กลงแล้วก็มันฟีบลงนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้ทุกวันมันก็จะเห็นผลมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ ตรงจมูก ใช่
ในกรณีนี้เนี่ยใช้แค่ครั้งเดียวซึ่งป้าพวงเนี่ย ขายก๋วยจั๊บอย่างเดียวไม่ได้เคยทาเลยนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
แก้มซ้ายแก้มขวาก็ต่างกันชัดเจนเลยครับ
ใช่ป้าพวงซื้อกี่ขวดดีคะ
<laughs>
ที่เขาให้ป้ามา test เนี่ยคืออะไรรู้ไหมคะให้ป้ามาเป็นลูกค้าที่ร้านแล้วพอเสร็จป้าซื้อสัก3 ขวดสิเขาบอกว่ามีโปรโมชั่นนวดหน้าให้ฟรีด้วยนะ
7 ครั้ง
โอ้7 ครั้งนะแต่ถ้าป้าพวงไม่ซื้อเขานวดให้ข้างเดียว <laughs> ดูสิ
เดี๋ยว MadamPam ดูรูขุมขนนะคะ
คะ โอ้
สีของผิวกับรูขุมขนจะต่างกันนะคะ
โอ้ตายแล้วดูสิต่างกันเห็นได้ชัดเลยอะซึ่งตรงนี้เนี่ย
มันจะยก
ร่องแก้มเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะตึงขึ้นมาเลยแล้วก็รอบดวงตาเนี่ยที่เหี่ยวย่อนยับเนี่ยเฮ้ยคือมันโอเคมากเลยอะ
ตรงคอด้วยค่ะ
โอ้ตกใจคิดว่ากี
ใช่ค่ะ คือคอเราลูบคอได้ด้วยนะคะ
โอ้ย ถ้า ทาตรงนั้นได้เหมาหมดร้าน
ใช่
โอ้กูจะราดให้ชุ่มเลย
ครับ
ตรงคอได้ด้วย
<laughs> ราดฮีให้ชุ่มเลยนะคะแล้วก็นวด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 เอ๊ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรานวดข้างล่างเนี่ยเราควรนวดเบะออกข้างหรือว่าจะนวดลงล่างดีคะ
อุ้ย อันนั้น มันเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ
อ๋อเทคนิคพิเศษเหรอคะ
ต้องปิดม่านเรียนนะคะ
ต้องปิดม่านเรียนนะคะน่าลองนะ <laughs> ถ้าเกิดว่า
อืม
มัน
เบะออกข้างนี่คือไปกองอยู่ข้างๆเลย <laughs> หน้าป้าตึงมากเลยอ่ะเขาทำให้ข้างเดียวเองป้าเอ้ย <laughs> เฮ้ยของถูกและดีมีอยู่จริง500 กว่าบาทก็สวยได้อ่ะดูดิคือจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ยไปเรียนหมอนวดนะคะเป็นหมอนวดอยู่นะคะ
<laughs>
ไม่ได้มานวดหน้านะคะเมื่อก่อนเป็นหมอนวดค่ะตอนแรกนวดเท้าก่อนนวดสปาแล้วค่อยมานวดหน้า
ไม่ใช่ที่ ไม่ใช่ที่วัดโพใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่วัดโพใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
<laughs> นี่ข้างหลังนี่ป้าบอกกูนั่งเมื่อยแล้วอ่ะ
ป้าบอกตรงนี้นะ
นวดให้ป้า <laughs> อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารีดน้ำเหลืองนะคะเห็นไหมเนี่ยน้ำเหลืองไหลออกหูแล้วเนี่ย <laughs> มันคือความพิเศษของผลิตภัณฑ์บลิงนะคะยิ่งนวดยิ่งได้นะคะเนี่ย
คอจะตึงเลย
โอ้ หูเริ่มตึงแล้วยังคะ
ใช่
<laughs>
<laughs>
อืม
นางแบบมืออาชีพมาก
นี่ถ้าคุณป้าแต่งหน้านี่ต้องสวยมากแน่
โอ้
ไม่หลอกให้ป้า หัวเราะอีก
ๆชมก็หัวเราะ
ไม่พอหัวเราะแล้วเราจะเห็นริ้วรอยอ่ะแล้วดูข้างนี้ข้างนี้ไม่มีริ้วรอยเท่าไหร่นะไม่ชัดนะแต่ข้างนี้คืออ่ะป้าหัวเราะใหม่ค่ะ
ครับใช่
อย่างนี้เลย ริ้วรอยจะลึกนะคะป้าหัวเราะแล้วแบบว่าริ้วรอยจะลึกแต่ข้างนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าตื้นขึ้น คุณวิทย์นี่ที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยพี่ดาวขำมินนั่นน่ะ
อ๋อเหรอ
โอ้พี่ดาวขำมินจะมาร้องเพลงให้อาจารย์วิวฟัง
<laughs>
สรุปนั่นคือผัวอาจารย์วิว
ใช่ค่ะ
<laughs> มาแล้วนะคะคนอวดผัวตอนแรกเนี่ยไม่ได้ใช้ครีมเนี่ยยังไม่มีผัวพอใช้เนี่ยครีมเนี่ย
ไม่ใช่โจรค่ะ เลยมีเลย
บลิง23เนี่ยมีผัวเลยนะคะ
ทาตรงไหน
ลาดกีให้ชุ่มแล้ว
แล้ว
นวดแบบเบะออกข้าง
<laughs>
<laughs> นวดออกด้านข้างเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น
จริงไหมครับ
นะคะ
จริงค่ะ
นี่ confirm เลยนะคุณวิทย์
ว่า
ซื้อกันทั้งตลาดเลยนะ เนี่ยซื้อคนละขวด2ขวดเนี่ยนวดฟรีกัน7ครั้งถ้าคือเราซื้อ3ขวดแม่ค้าแถวนี้ไปดูสิหน้าตึงกันหมดเลยอายุ60
อืม
70จะหน้าตึงเปี้ยตรงอื่นนะหย่อนหมด แต่หน้าตึงก่อนที่เราจะใช้จริงเราให้ป้าพวงเป็นคนทดลอง <laughs> ถ้าเกิดแพ้หรือระคายเคืองป้าพวงได้แพ้ก่อน <laughs> นี่คือการทดสอบผลลัพธ์ที่แท้จริงนะคะว่าป้าพวงเห็นหน้าตัวเองนะจะเป็นอย่างไรป้าพวงพร้อมดูไหมคะ
พร้อมนะคะ
พร้อมแล้วค่ะลืมตาดูได้ค่ะ
อืม มันตึงขึ้นนะ
ตึงขึ้นนะแล้วไงต่อบ้างคะ happy ไหม
happy อ่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ถ้าไม่ชอบด่าอีเจ้าของร้านเลยค่ะนั่งอยู่ข้างหน้าค่ะลดไหมคะซื้อกี่ขวดดีคะหนูรับบทเป็นเซลล์ขายแล้วค่ะตึงนะโอ้ตึงมากเลยดูสิป้าดูสิในครั้งแรกเนี่ยตึงเป๊ะเลยอ่ะ
โอ้ นะคะมันก็ตึงอะค่ะตึง จ้า
ซึ่งคนที่ใช้ทุกวันเป็นประจำเนี่ยน่าจะค่อยๆตึงขึ้นนะคะแล้วก็กระชับขึ้นและใครที่แต่งหน้าเนี่ยสามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้เช่นเดียวกันนะคะหันมาดูกันทางนี้นะคะที่เห็นเนี่ยหน้าเนี่ยตึงธรรมชาติมากเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเนี่ยจะมาบอกสามารถสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
เพจ Facebook นะคะ ชื่อ Bring Bring ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ BRING แล้วก็วรรคแล้วก็ BRING B ตัวใหญ่นะคะ
ค่ะซึ่งร้านนี้เนี่ยมีหุ้นส่วนทั้งหมด2คนนะคะคนนี้เนี่ยหน้าตึงส่วนอีกคนนึงหน้าตึงจะเป็นอัลไซเมอร์นะคะไม่สามารถพูดอะไรได้ไม่สามารถตอบคำถามได้แต่งหน้าแต่งตัวซะอย่างสวยแต่ถามว่าทำอะไรได้ไหม
รับรองเลย ไม่ได้เลยค่ะ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่ที่ตลาดอะไรนะคะย้ำอีกทีค่ะ
ตลาดบางใหญ่ไม่ใช่ตลาดพระปิ่นสามโทษค่ะ
อ้าว
ตลาดพระปิ่นสาม
ตลาดพระปิ่น3นะคะซึ่งหลายคนก็บอกว่าถ้าแวะมาแถวนี้เนี่ยเราแวะมาทำที่ร้านนี้ก็ได้นะซื้อ3 ขวดเนี่ยราคาขวดละ570
ค่ะ ใช่ค่ะ แถม
บาท
ใช่
3 ขวดเท่านั้นนวดฟรี7 ครั้ง
แล้วก็ 7 ครั้ง
อืม
นะคะซึ่งถามว่ากูจะมาอีกไหมไม่ค่ะกูซื้อไปนวดเองที่บ้านก็ได้นะคะเพราะว่าบ้านกูไกลนะคะมาทำเหี้ยอะไรแถวนี้ <laughs> ไม่มาเดือนละครั้งไม่ไหวต้องทาทุกวันนะคะ
ถ้าอย่างนั้น MadamPam ก็ต้องซื้อเผื่อไปเยอะๆจะได้ไม่ต้องมาบ่อยๆแล้วก็จะได้เผื่อทั้งตัวเลย
ค่ะ เหรอคะ อ๋อไม่คิดจะแถมบ้างเหรอคะ อ๋อใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่านมย้อยนมยานอย่างนี้ได้ไหม
ก็ตบขึ้น
อ๋อตบขึ้นได้ด้วย
ตบขึ้นได้ด้วยลูกค้าบอกอยู่
ทุกคนค่ะ หน้าเนี่ยอายุเนี่ยบอกไว้เลยว่า30กว่าๆเชื่อแต่ดูหน้าแล้วพอมาดูนมมหาลัย ถอดออกมาเนี่ยเล็กมากตบจนนมเล็กเป็นนมมหาลัยเลยตอนแรกใหญ่บึ้มเลยออก40ตบจนเหลือนมเนี่ย32ถามว่าเพราะอะไรเหลือแต่หัวนมให้เหมือนเด็กเลยนะ
จากขนมครกมาเป็นขนมหม้อแกงแล้วค่ะตอนนี้
อ๋อตอนนี้เป็นหม้อแกงแล้วนะคะนี่จะบอกให้นี่เคล็ดลับนะใช้บิงแล้วมีผัวฝรั่งนะจ๊ะผัวอิตาลีนะจ๊ะ
โอ้
พายเรือล่องทั้งวันเลยจ้ะพายเรือหาผัวนะไม่ใช่ผัวพายเรือเที่ยวนะโอ้เนี่ยในอีเจเนี่ยพี่นางสิริพรเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือไม่ได้แต่งหน้านะนี่กักตัวอยู่ที่
อันนี้ อิตาลี
อิตาลีนะคะไม่ได้โบท็อกไม่ได้ร้อยไหมไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ใช้ฟิลเตอร์ล้วนๆ <laughs> ดูสิ
ฟิลเตอร์ก็ไม่มีค่ะเพราะว่า
ไม่มีเหรอคะ
low technology ค่ะ
No technology นะคะซึ่งดู
ถ่ายได้ก็ดีแล้วค่ะเพราะว่า
หน้าคือเป๊ะมากในกล้องเนี่ยดูนะคะ
แต่ตัวจริงสวยกว่า
ตัวจริงสวยกว่าคืออันนี้คือเพิ่งใช้ได้2ขวดอันนี้ใช้ได้ประมาณ5โหล นะคะใช้อย่างต่อเนื่องใช้อย่างต่อเนื่องก็จะสวยขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ทาทั้งเช้าและก่อนนอนไหมคะ
ทาทั้งเช้าและก่อนนอนค่ะถ้าล้างหน้าถ้าลืมไปล้างหน้าทาใหม่ได้
มันเลิศตรงนี้นะ อ๋อลืมไปล้างหน้าทาใหม่ได้โอ้ยบอกขายของไปอีก <laughs> ถ้าใครเนี่ยสนใจเนี่ยมาที่นี่เนี่ยมีสิทธิพิเศษไหมคะคุณพี่
อ๋อซื้อ
ซื้อ3ขวดแถมนวด7ครั้งแล้วถ้าซื้อออนไลน์ล่ะส่งฟรีไหมหรือว่าแบบว่าอะไรยังไง
ส่งฟรีค่ะจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยเป็นพยานกับกูนะถ้าใครซื้อแล้วก็แบบว่ามาเก็บตังค่าส่งเนี่ยด่าใครคะพี่เจี๊ยบค่ะ
โดนอีกแล้ว
นะคะโดนอีกแล้วนะคะนะคะนะคะก็มาได้เลย walk in มาได้เลยหรือจะสั่งซื้อผ่านทางเพจ Bring Bring นะคะ BRING วัก BRING นะคะใน Facebook ไป search หากันได้เลยปังไม่ไหวเดี๋ยวใช้แล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวในคลิปต่อนะ